ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของชาวบ้านหลักศิลาทั้งสี่หมู่บ้านและสาธุชนหมู่บ้านใกล้เคียงทั้งหลายเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานเป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอากาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสั่งวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูปลัดสัญญาสิตมาโลเจ้าอาวาสวัดมรุกขารามเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถกระทำกฐินนัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ
อัตถตังอาวุโสสังคัสสะกทินังธัมมิโกกทินัตถโรอนุโมทามะ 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 เอาคารวะซะที่ได้ให้พร บ่เปิดมันก็บ่ดังเลยไหม
จะหน่อยเมื่อเด้อหามเด้อ จะหน่อยมาเด้อเมื่อเด้อ
ก่อนที่เฮาสิรับพรเนาะเดี๋ยวเราทั้งหลายเนี่ยร่วมกัน แผ่บุญแผ่กุศลไปให้อีพ่ออีแม่ญาติพี่น้องเฮาให้เพิ่นได้รับนะได้รับอานิสงส์กฐินมื้อนี้นำกันนะก่อนที่สิยถาอ่ะพร้อมกันเลยเด้อ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ อีกวงวานญาติมิตรสนิทชน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร ขอจงได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิดมุย ต่อไปรับพรเป็นภาษาบาลีอีพ่ออีแม่ญาติพี่น้องเฮาเพิ่นมาโมทนาเอานำแล้วปีนี้รับบุญไปเต็มๆแล้วนะครับกิจกรรมที่เราได้เฮ็ดได้ทำยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสักขรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปาทิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัน นตรายโย สุขี ดี กายุโกภวะ ภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จันตารโอ ธัมมา วันทัน
วันจันติอายุวันโน
ติอา ยุวันโน สุขัง
สุขัง ภา ลัง กาเล ทัทันเตส
ปั
ปัญญา
ญญาว
ว ทันโย
ทันโย เว
เวต
ต
มั
มัจจ
จจ ลากาเล
ลา กา เล
นะเท
นะเท
นัง
นังอริเย
อริเย โส
โส
โช พุ
พุ
เต
เต
สุตา
สุตา
เตสุเว
เตสุเว
ปัสสัน
ปัส น
นมนา
มนา
ตา
ตา
ส
ส
วิปุลา
วิปุลาโห
โห ติทา
ติทากินา
กินา เยตา
ตา
ทาอนุโม
ทา โม
ทันติวายา
ทันติ วา
วั จจังกโรนติวานาเต นัทากินาโอ นาเต ปิปุญญาสภาคิโน ตาสมาทเท อาปติวานจิตโต ยาทเทนังมหาพลังปุญญานิปรโลกาสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ เรียบร้อย เรียบร้อยกรรมการนับบริวารกฐินจตุปัจจัย ฝนหาแก้ววานบัดนี้ไผมีเหลือวานบัดนี้ ไผที่ อยากได้กล้วยอ้อยซอยปี เออของสดนั้น เอาเมื่อได้ แล้วแต่จะทำบุญถ้าทำหมดตัวแล้วก็หิ้วไปเลยนะ <laughs> เออไม่ฟ้อยนะเอาไว้ใส่อยู่วัดเด้อ ไม่ฟ้อยนะเอาไว้ใส่อยู่วัด อันมาพุ่งนะเมื่อต่ำอยู่เฮือนเด้อเออแล้วก็เอาลงมาสู้กันกิน หรือสิหิวไปคั่วไปตำมาปั่นกันกินก็ได้นะ เจ้าภาพต้นการบริวารกฐินนะ ผู้ที่ปรารถนาอยากได้บริวารกฐินเอาไปกินเป็นของมงคล มะกล้วย บักฮุง ท่อนอ้อย ใบมะกล้วยใบตองอยากเอาเมื่อห่อข้าวต้มก็เอาเมื่อนะ สำหรับวัตถุมงคลของแจกที่ระลึกใครยังบ่ได้ให้มารับกับอาจารย์เด้อเดินมาข้างใน แบมือมามารับเอาเด้อเป็นรุ่นรวยล้นฟ้า ขอบคุณหลวงตาหลายๆเป็นรุ่นรวยล้นฟ้า